อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดเพลงมันน่าจะไม่ได้ยินแหละ โอเค เราไปที่เพลงปล่อยให้เวลานะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกทำไว้ตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งของ Three Man Down แล้วไม่ได้ถูกไปอยู่ในอัลบั้มหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีความร็อกเกินไป ตอนนั้นจำได้ว่าเอาไปเสนอให้เพื่อนในวง แล้วเพื่อนเอ่อน่าจะเป็นกิจกิจบอกว่าท่อน verse มันหม่นจังเลย มันมีความ dark แปลกๆ มันมีความขัดหูแปลกๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ถูกใส่ไปในอัลบั้มหนึ่ง ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับอัลบั้มหนึ่งเออ ถ้าใครเคยฟังปล่อยให้เวลาแล้วไปฟังอัลบั้มหนึ่งก็จะรู้แหละว่ามันไม่เข้ากัน จนเวลาผ่านไปอัลบั้มหนึ่งเสร็จเรียบร้อย เราทำอัลบั้มสองกัน พี่โอมบอกว่าอยากให้ผมลองทำอะไรใหม่ๆ ลองไป feat กับคนอื่นเยอะๆ อะไรอย่างนี้ เออ ก็ช่วงนั้นก็มีทำเพลงไหนบอกเลิกแล้ว วิธีไม่เสียใจไม่อยากชินขึ้นมา แล้วก็ย้อนกลับไปดูว่ามีเพลงไหนใช้ได้ไหม ก็เจอเพลงนี้นะครับ ก็คือเพลงปล่อยให้เวลา ก็เลยคิดว่าลองกลับไปทำมันดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเราลองไปฟังเวอร์ชันแรกของปล่อยให้เวลาก่อนครับ เพลงนี้แต่งไว้ตั้งแต่ปีไป
ฉันไม่โทษใครหรอกผิดที่ฉันเองฉันไม่โทษเธอถ้าหากว่าเธอนั้นคิดมาดีอยู่แล้วคงต้องยอมฉันจะเงียบไปไม่บอกกับใครฉันจะหายไปเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้อยู่กับตัวเองจะปล่อยให้เวลา ค่อยๆลบเลือนเรื่องราวทุกอย่างที่มันเจ็บที่มันทรมานต่อให้คิดถึงเธอแค่ไหน ฉันคงต้องปล่อยเธอไป ก็เธอไม่ได้อีกแล้ว หวังแค่ให้เธอเจอคนที่
เวอร์ชันแรกเนี่ยมันแทบจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายอยู่แล้วใช่ไหมมีคนคอมเมนต์มาอย่างเนี้ยน่าจะแก้น้อยที่สุดแหละ ในเพลงอัลบั้มสองเนาะอืมมีคนถามว่าคิดอ่า riff กีตาร์ยังไงนะครับท่อนแรกคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเพลงเนี้ยมันเริ่มมาจากดนตรีก่อนอ่าคือผมอยากทำเพลงอะไรสักอย่างที่มันมีความพังเนาะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะผมไม่แน่ใจว่า เอ็ม จี เค ปล่อยอ่าเพลงช่วงไหนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมน่าจะได้ inspire มาจาก เอ็ม จี เค นะครับไออัลบั้มเอ่อ Down for อะไรสักอย่างหรือว่าทีหลังวะอ่าสามปีที่แล้วผมว่าน่าจะใช่น่าจะน่าจะอะไรแบบนี้ครับคือ เอ็ม จี เค เนี่ยเขาทำให้ pop punk กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่เราจะไปทำ pop punk เออแต่ว่าอันนี้มันก็จะไม่ได้ pop punk ขนาดนั้นแต่ว่าก็ทำให้นึกถึง Travis Barker อีกหนึ่งครั้งนะครับก็พอดีว่าใน Spice เนี่ยมันมี sample ของ Travis Barker อยู่นะครับก็เอาทาเอากลอง Travis Barker เนี่ยมาวางแล้วก็ไอ anti เอ่อ anti gravity เนี่ยมันน่าจะมาจากอันนี้นะขอ search กัน แล้วก็เอาอันนี้มาวาง อ่า ก็ได้แล้วเพลงปล่อยเวลาเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับก็มีการอัดอันนี้เข้าไปอันนี้เป็นผมเล่นเองนะครับใช้กีตาร์ lick เนาะก็ Tube Screamer ตู้ Reverb อะไรประมาณนี้อันนี้เป็นเป็นกีตาร์ draft แรกนะเป็น demo เอ่อเสียงแม่งจีต้องคอย mute เสร็จแล้วเพลงปล่อยให้เวลามีแค่นี้เนาะเออก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆแค่นี้เลยครับคือมันมีไอคอร์ดอันนี้มาไอ้มันมีไอตัว lick กีตาร์นี้มาแล้วผมก็เติมคอร์ดเข้าไปเออ เอ่อคอนเซปต์ของเพลงนี้ก็คือผมรู้สึกว่าอยากแต่งอะไรที่มัน dark ขึ้นมันเจ็บปวดขึ้นนะครับมีความ ผมผมนึกถึงอะไรที่มันแบบเป็นยุคเก่าๆอย่างเช่นเพลงแบบอีโบลาอะไรอย่างเงี้ยครับยุคแบบ retrospect ที่เขาจะมีความเอ่อ dark มีความมืดมนเออเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไรแบบนั้นผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันยุคนั้นนะยุค สองพัน ประมาณนี้ก็เลยแต่งเนื้อเพลงออกมาแบบว่าเออสิ่งที่น่าสนใจในในในท่อนฮุกเพลงนี้ผมชอบมากอย่างหนึ่งคือมันไม่มีความคล้องจองเลยสักนิดเดียวเอ่อเนื้อเพลงปล่อยให้เวลาถ้าทุกคนลองดูท่อนฮุกนะครับ มันไม่คล้องจองเลย มันแปลกมากแต่ว่าแต่ว่ามันติดหูมันเป็นอะไรที่งงเหมือนกันผมก็อ่ะจะปล่อยให้เวลาค่อยๆลบเลือนเรื่องราวทุกอย่างไม่คล้องจองเนาะสองบรรทัดนี้ที่มันเจ็บที่มันทรมานผมไม่แน่ใจว่าคำว่ามานกับคำว่าอย่างเนี่ยมันคล้องจองกันหรือเปล่าต้องไปถามครูทอมคำไทยนะครับ เออแต่ผมว่ามันไม่คล้องนะคำว่าอย่างอ่ะก็คือสามบรรทัดนี้ไม่คล้องจองแหละต่อให้คิดถึงเธอแค่ไหนฉันคงต้องปล่อยเธอไปเท่ากับว่ามันคล้องจองแค่คำว่าไหนกับไปสองอันนี้กอดเธอไม่ได้อีกแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ได้คล้องจองเออก็เท่ากับว่าทั้งหนึ่งฮุกเนี่ยแม่งคล้องจองแค่คำว่าไหนกับไปที่ผมทำไปเปิดตัวเขาอ่ะเดี๋ยวเพลงนี้จะพูดถึงคอนเซปต์เนื้อเพลงนิดนึงวิธีการแต่งของเพลงนี้เอ่อผมแต่งแบบไล่ท่อนเหมือนเดิมครับส่วนใหญ่ผมจะแต่งท่อน verse ก่อน อ่ะแล้วผมก็ ref มาจากที่ผมบอกคือ ref มาจาก Retrospect Ebola อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างเช่น Ebola น่าจะเพลงเหมือนแบบพวกเพลงอะไรนะสิ่งที่ฉันเป็น หรืออะไรอ่ะผมก็จำไม่ได้ฉุดฉันขึ้นไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ ผมชอบเพลงยุคสองพันไงมันคือแสงสว่างปะ
กลายคือกลานเข้ามาทุกที
ไม่ใช่เพลงนี้เพลงไหนวะจำไม่ได้อ่ะเออแต่ว่าประมาณนั้นก็คือผมอยากแต่งเพลงที่มันมีความ dark มีความมีความเป็นยุค สองพัน ที่มีความแบบฉันไม่มีค่าฉันจะอยู่กับความทรมานความเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็เลยลองแต่งอะไรที่มันโตขึ้นด้วยแล้วก็มีความ dark ขึ้นด้วยนะครับเนื้อหาก็มันก็จะพูดถึงว่า เราจะจะเก็บความเจ็บปวดเนี้ยไว้กับตัวเองแล้วก็ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันค่อยๆลบเลือนทุกอย่างเกินนะครับอันนี้คือเวอร์ชันแรกนะก็จะเป็นมันที่ขาดไปในเวอร์ชันเนี้ยคือตรงกลางมีบางคืนที่ตัวฉันแค่อยากหายไปเออเดี๋ยวจะมาเล่าที่มาที่ไปของท่อนนั้นให้ฟังนะครับก็คืออ่ะเวอร์ชันเนี้ยผมส่งไปแล้วเพื่อนก็บอกว่ายังไม่ได้โดนในอัลบั้มหนึ่งทีเนี้ยเอากลับมาทำให้อยู่ในอัลบั้มสองผมก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันยังไปได้อีกมันยังมันยังไปสุดเรื่องเนื้อหาความรู้สึกได้อีกนะครับผมก็เลย เปิดเปิดฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าท่อนโซโล่เนี่ยมัน drop คือเหมือนทั้งเพลงเนี่ยกราฟมันขึ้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 นมาแต่พอท่อนโซโล่เนี่ยมัน drop มันแบบ มันประมาณนี้
ก็เธอไม่ได้อีกแล้ว จะปล่อยเวลา
คือทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่า ถามว่าโซโล่มันดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามันมันก็ไม่ค่อย make sense เหมือนมันมาแบบ มาเฉยๆแล้วก็จืดๆอะไรเงี้ยเออผมก็อยู่ๆมันมีเมโลดี้หนึ่งแวบเข้ามาในหัวอยู่ๆเพลงหนึ่งในยุค สองพัน มันก็แวบเข้ามาในหัวมันชื่อเพลงว่าพลายเออเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงต้นฉบับให้ฟัง
อยากให้ใครไปกระซิบ เธอที่ข้างหู ให้เธอรู้ ว่าฉัน รักเธอแค่ไหน ชอบเธอมาก็นานรักเธอมาก็นานก็ไม่เคยจะเปิดใจจนเธอหายไปตลอดกาล Come back to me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  ชอบเธอมาก็นานรักกันมาก็นานก็ไม่เคยจะเปิดใจจนเธอหายไปตลอด
อ่าก็คือ อยู่ๆเมโลดี้ไอ้ชอบเธอมาตั้งนานรักเธอมาตั้งนานเนี่ยมันก็เข้ามาในหัวผมแล้วผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งเท่จัดเลยว่ะถ้าทำให้ท่อนโซโล่ตรงนั้นอ่ะมัน hype ขึ้นไปอีกเป็นท่อนที่ร้องพร้อมกันได้หมายถึงว่าตอนอัดเนี่ยเราร้องพร้อมกันเป็นแก๊งด้วยแล้วก็ตอนไป perform เนี่ยอยากให้คนดูร้องท่อนนี้พร้อมกันผมก็เลยลองแต่งท่อนนี้ขึ้นมาจำได้ว่าท่อนนี้แต่งนานมากเพราะว่ามันมีความมันจะต้องตะโกนมันจะต้องเป็นโน้ตที่ไม่ได้ขยับไปไหนใช่ไหมแบบเตือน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 เต ตื้อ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 ซึ่งการที่ที่เราจะร้องโน้ตเดิมไม่ให้มันเบื่อได้เนี่ยมันต้องมีความ น่าสนใจของคำและคำมันจะต้องเป็นคำที่ไม่โกงวรรณยุกต์เกินไปอะไรประมาณนี้ผมจำได้ว่าผมแบบแพร่มอยู่นานมากแล้วตอนอัดอ่ะคือผมแต่งไปด้วยเราต้องอัดลงไปเลยเพราะว่ามันจะต้องตะโกนแล้วจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะเบสมันก็ตลกผมตอนนั้นอยู่อยู่คอนโดนะแล้วเบสมันก็ขำผมว่าแบบร้องอะไรนึกออกไหมเพราะว่าผมใส่หูฟังแล้วผมก็ตะโกนแล้วตะโกนไปแบบตอนอัดเนี่ยมันก็มันร้องว่าอะไรนะมีบางคืนที่ตัวฉันแค่อยากหายไปใครบางคนกอดฉันแล้วก็ทิ้งไปใช่ไหมซึ่ง สำหรับคนที่ฟังแบบไม่มีดนตรีแม่งไม่ get ไงแล้วเบสมันก็นั่งขำผมถามว่าแบบร้องอะไรเป็นไรแล้วยิ่งตอนนั้น Three Man Down คือไม่มีเพลงแบบเนี้ยมันมีแต่เพลงแบบป๊อปเออสดใสอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมันมีท่อนนี้เข้ามาเนี่ยแต่ผมแบบโคตรชอบอืมอ่ะลองฟังเวอร์ชันแรกดูนะครับ
ก็เธอไม่ได้ มีบางคืนที่ตัวฉันแค่อยากหายไปใครบางคนกอดฉันแล้วก็ทิ้งไปรักเราจบลงแบบไม่มีค่าไม่มีค่าได้ไม่มีค่าได้มีบางคืนที่ตัวฉันแค่อยากหายไปใครบางคนกอดฉันแล้วก็ทิ้งไปรักเราจบลงแบบไม่มีค่าไม่มีค่าได้ไม่มีค่าได้
อ่าก็มีความฝืนตัวเองอยู่นะครับ <laughs> คือเสียงผมมันจะไม่รุนแรงเท่ากิจไงก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์เสียงแตกเข้าไปนะให้มันรู้สึกว่าเรา scream อยู่แต่พอมีท่อนนี้ไปผมจำได้ว่าผมส่งไปให้เพื่อนฟังแล้วแบบเชี่ยแม่งเท่จัดเลยว่ะเพื่อนทุกคนท่อนนี้แม่งโคตร hype อะไรเงี้ยเออประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่ง ก็จริงๆเพลงนี้มันเสร็จแล้วเราก็ไปอัดกันในห้องอัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชัน Final Final อยู่ไหนเหมือนเหมือนท่อน verse เนี่ยเราใช้เป็น Travis Barker ไปเลยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วท่อน hook เนี่ยเราเป็นตีจริงนะครับลองฟังดู อ่าใช่ก็คือเราพยายามตีท่อน verse ให้มันเป็น Travis Barker นะมันก็ตากลองเรามันไม่ใช่หมายถึงด้วยชุดกลองเรามันไม่ใช่ชุดของเขาด้วยแล้วก็แบบเราไม่ใช่ Travis Barker ผมรู้สึกว่าคนที่ตีแบบ Travis Barker ได้บนโลกนี้แม่งก็มีแค่ Travis Barker เราก็เลยเลือกใช้แซมไปเลยนะครับท่อน verse ส่วนท่อน hook เนี่ยเราตีจริงครับจะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นลายกลองของเตเพลงนี้อัดรวมนะครับไม่ได้อัดแยกแบบแบบเพลงอื่นประมาณนี้ลองฟังดู อันนี้มันยังไม่ได้ mix นะมันก็จะเละๆนิดนึง เอ่อ อืมเละจัดเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้มันคือแบบเป็น raw file เพราะว่าเพลงนี้ผมจะไม่ได้จับเยอะ ผมโยนปุ๊บ แล้วผมก็ส่งให้ Splashy มันก็เลยเลยจะเละนิดนึง ส่วน เพลงนี้เราเอ่อผมใช้กีตาร์เป็น Gibson อี เอส สามสามเก้า นะครับ ก็ได้คำแนะนำมาจากพี่ทอยว่าอยากให้ลองเอ่อผมมาปรึกษาพี่ทอยว่าอยากเปลี่ยน sound กีตาร์บ้างอัลบั้มนี้ แล้วผมก็ส่ง ปล่อยให้เวลาเวอร์ชันแรกไปให้พี่ทอยฟังถามว่ากีตาร์ตัวไหนบ้างที่เข้ากับเพลงนี้ พี่ทอยก็ให้มาเป็น Gibson อี เอส สามสามเก้า นะครับ เสียงเป็นแบบนี้ลองฟังดู ก็คือเมื่อกี้เป็น Gibson S เอ่อไม่ใช่ เอส จี อี เอส สามสามเก้า นะครับ ที่เราใช้อัดเป็นเสียง rhythm ในเพลงนี้ เกลียดเสียงจีคือห้องผมอะผมพยายามแก้ไอเสียงจีเนี่ยมาหลายรอบแล้ว อยู่ๆบางวันแม่งก็เป็นบางวันแม่งก็ไม่เป็นนะครับมันก็ประมาณนี้ครับเพลงปล่อยให้เวลานะครับ ก็จะเป็นเสียงกีตมีเสียงกลองเตเข้ามา แล้วก็เป็นเบสของน้องก้าแบบดูดันไม่เกรงใจใครนะครับลายเบสก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็เพลงนี้มี synth นิดหน่อยครับท่อนฮุก ทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่ามันถูก แบนถูกกีตาร์ถูกทุกอย่างแม่งกลบไปหมดแล้ว เออเรา mix ไว้เบานะครับ อันนี้เป็น plug-in Nexus นะครับของ Not นะครับ เป็นคนใส่มา ประมาณนี้ครับผม